มาน้ำให้ อันนั้นผู้หญิงเข้ามา
เออคือมึงว่า
เรียบร้อยแล้วเนาะมาได้เนาะล้างถ้วยล้างจานแล้วเนาะเอา โอ้สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องเอ๋ย บ่แต่แล้วเวียกแล้วงาน
ว่าข่อยสร้างอี
ไปแล้วทางนี้แล้วแล้วทางนี้ก็ดีล้างแล้วเออเอา
แล้วแล้วค่ะก็เพิ่นแล้ว
ผู้ใดไปเอาซีนมาของสิ
เออออกไปเอาสิ
อืมเอาเอาสัตว์เอาซีนมาอีก
อีกค่ะ
เห็นแต่รถเห็นแต่ดากรถไปวีวีว่างั้น
แดงเต้ แดงมากเลยค่ะ
ใส่ละอัน ของหวานกับปุ่นยังไหลอยู่เนาะ ผูกแล้วบ่พ่อใหญ่นี่ปะ ไปผูกแขนในถอพ่อก่อนพี่น้อง
ปุ่นน้ำเบิดได้บัดนี้
เออยามันบ่เป็นหยังดอก
หวานนั่งอยู่ นั่งหลาย
ผู้เฒ่าผู้โถหรือเมื่อเบิดละบ่ผู้เฒ่าผู้โถนี่
อันนี้เขา
ผู้เฒ่าผู้โถเมื่อเบิดละบ่ แล้วเบิดแล้วเนาะหลังๆกำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่โอ้สบายดียามมื้อเช้า
อ้าว
เออเอามา คนพาตัดไม่ก็เลยผูกแขนพี่น้องเอ้ยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะหันเออเบิ่งมือไทยแม่งเบิ่งเบิ่งเบิ่งมือไทยแม่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> อ้าวเดี๋ยวผูกแขนก่อนพี่น้องบัดนี้
ลูกมันกัดเอาเด็กลูกมันก็
อ้าวเรียบร้อย เราให้ไก่โต ช่วงไอ้เศร้าบัดนี่ก็อ้าวแข็งแรงแข็งแรงเป็นหงโพมก็ให้ลูกให้เต้า เป็นที่พึ่งของลูกของเต้าได้บัดนี้
แต่ข้าแม่ยังมาหอดแม่ตาย บ่เคย มันมีลูกมีผัวมีแต่อายเบิด บ้านเรียนกันก็เลยทั้งเฟซทั้งไลน์บ่ได้
ผู้เฒ่ากับเมื่อเบิดแล้วเอ้าไม่ใช่ตืมเจ้าว่าท่านได้ผูกบ่โอ้ผูกให้หลาน เออเอาเอาผูกให้หลานเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลานก็ดีหลานก็ย่านผูกแขน เอาโสเลกันผู้เฒ่าเอา
เอากับบ้านเช่าเขาซื้อจะได้ไหม
โง่มาทางในผู้เฒ่าเมื่อเบิดแล้วนะครับ ไปเอาซีนมาจำอีกอยู่ว่าสันจานน้องเพิ่น กับเชฟไม่บ่ โอ้ยยากหลายมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ อันนี้เลยผู้เฒ่าผู้โถกัดมาหลายอยู่ดอกหัง บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ต้นน้องมาเก็บเอาตอนแล้วพี่ละ นะครับผูกแขน ผู้เฒ่า ว่าแต่มาบ่ไหนหรือแล้วล่ะบ่เนี่ย โอ้แล้วแล้ว
ลืมติ๊บเข่าแล้ว
โอ้ แล้วแล้วลืมติ๊บเขา
จังว่าหัวขวดจะขอน
ครับครับครับ ไปสนะพอดีละทายกัน กินลาบซีนเขาไปเอาซีนอยู่ว่าสันได้ยินว่า
พอแล้วพอแล้วอิ่มแล้ว
พ่อ แน่ใส่แล้วไหมไปเอาซีนน้ำวองอยู่บ่
ไปอยู่บ่ไปไปเอาหญ้าให้งัว
โอ้ ว่าไปเอาซีนก็วองเห็นเห็นแตะท้ายรถทลี่ทลี่ไป
ไปปันหายข้าเจ้าอย่างบ่ทัน
โอ้ของหวานผู้ใดก็เป็นตาแฉบแต่นี่
เขาไม่ตืม
โอ้ มีหอดหอป่า เข่าก็มี อุ้ย ยายตื่นผู้เดียวนึงมันสิกินหลายเถอะ เอาไปลูกไส้นะบ่ โอ้
พูดน้ำมัน
ฮะ
ที่เริ่มพูด
ใช่นั่นไปไต่แล้ว
ไปไต่แล้ว
ไป
บ่
สาธุ
ผู้ใดไปจาดหรือเจ้ย เออ
อีแอน
ฮะ
อีแอนอันลูกมัน เอาถ้วยมัน
ไปงวดนี่นะหนึ่งไม่ได้มองสองนี่นั่งจุ๋มสามผัวมันสี่น้องแอนหาจาด
เออโอ้ลงไปใต้น่ะ
เออเราพบลูกอีน้องแอน
ไปกรีดยางบ่
ไปเฮ็ดยาง
โอ้
ไปหยังเขาบอกว่าไปเฮ็ดยางเฮ็ดยาง
อีหน่อยนั่นแถวหักสองเหล่มขอเงินน้ำแม่ไปซื้อ
อืม
ว้ายจะให้ได้หลานของอยู่มาเศร้า
เอาไม่ทำมัน
ไปซื้ออันนั้นไปซื้อขนม
เออ
ไปผ้ารถลง
เออ
เอามาไอ้พวกเด้อว่า
พอกเห็นงานไปการไปงานภาคใต้คุณน้ำน้ำมาเริ่ม อืม
แผ่นยางแผ่น
ครับครับ มาเนตลูกไส้บ่อยู่ละฮอไปผู้ใดหลายบัดนี้ ฮอ โอ้ห้อยงัวนำโอ้ บ่ตาแต่เก่าคนกินเขา มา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  โอ้ลุงมาพอดีสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับอ้ายคนมาแล้วพี่น้อง อ้ายต่อพอพอลุงมาแล้วมามาพอดีเขาไปเอาซีนอยู่ ข่อยกับหัวแต่มาอ่านวังเขาเจ้า ล่างถ้วยล่างจานนี่ได้ด้วยนี่ ผู้เฒ่ากัน มาแต่เช้าคนเขาจะผูกแขนเบิดล่ะ
ผูกแล้วเราไม่เอาเลย
ผูกเบิดแล้ว
ว้าย
เมื่อคืนนี่พากัน คั่วไก่อยู่เมื่อคืนเนี่ยว่าขอยว่าพ่อพ่อดอกเลยเขาไปเอาซีนอีก คั่วไก่แล้วบ่อยเบิ่งละบ่พ่อดอกว่า จังว่าได้ไปเอาซีนใส่ลายเจากของเพิ่นน่ะเอื้อนมาแม่
แล้ว
พอดีละบองไปเอาซีนอยู่ถ่ายเอา ถ่ายกินซีนน้ำกัน
อันดังก็ผู้ใดเลยนะนั่นนะ
ถ่ายจำซีนเนาะลุง ถ่ายจำซีนถ่ายจำซีน โอ้ย คนกัด ผู้บ่ทันมาก็มีคนก็ได้ผู้มาก็มีบ่ทันมาก็มี ช่วงนี้มันช่วงหนาหน้าพี่น้องก็ได้กับฟ้าวไปลงไห้ลงหน้านะครับ เวลาพี่น้องอยู่ในเฮือนก็ดีเป็นลักษณะนี่แหละมาแต่เช้าน่ะนะวันนี้กินบ่พอให้เขาไปเอาซีนนี่ <laughs> บ่แม่นบ่พอที่มัน มันมีแต่คนห่อเขาเจ้าบ่กินข้าวแม่เขาเจ้ามาเขาเจ้าห่อเมื่อห่อเมื่อสิมันก็เลยเป็นเป็นก็เลยเป็นบ่พอบัดนี้ พอแต่งพอเขาเขาเจ้าก็บ่กินมีแต่ห่อใส่ถุงห่อใส่ถุง ผู้ใดก็ยากแต่หน้า เอ้าเอ้ามายังนี่อืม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 มายังนี่มายังนี่ โอ้ยบ่ได้เข้ามาเฮือนจักเทื่อพี่น้องเฮือนใหญ่ นี่นะครับ บ่ได้เข้ามาเฮือนจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนี่ย อันนี้น้องสาวลา นะครับ อันนี้น้องไส้ล่องลงมาอีก นะครับอันนี้จัดร้อยตะกี้นะครับสมัยตะกี้ นะครับแต่เจ๊จ้อยหมดแล้วพี่น้องเนี่ย แม่ย่ายนะครับต่อแม่ อันนี้พ่อใหญ่ครับ อันนี้ก็จัดร้อยอีกนะครับเนี่ยสุดหมอลำ
ไม่ไม่
บ่ได้เขาเบิ่งเงินจักเทื่อพี่น้องมายามใดก็ดีไปแต่เฮือนเจ้าของ ไปแต่เฮือนหน่อยนะครับก็เลยบ่ได้เขาเบิ่งเงินจักเทื่อ ก็ได้ละมื้อนี้ได้ ผูกแขนแต่พ่อก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิป ภายในเฮือนให้พี่น้องได้เบิ่งนำ นะครับเฮือนหลังนี้เฮ็ดไว้ตั้งแต่จันลอยเป็น ว่าง่ายตั้งแต่เป็นนักร้องใหม่ๆพุ่นละนะครับ เก็บหอมรอมริบมาเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเพิ่นจนแล้ว นี่ครับพี่น้องสมัยออกทีสิบ นะครับออกรายการตีสิบนะครับในที่หนึ่งนะครับเนี่ย นะขออนุญาตอ้างเจ้าของในจักหน่อย <laughs> ในที่หนึ่งในหนึ่งหมื่นบาทพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับจากรายการตีสิบนะครับเนี่ยจันร้อยไปแข่งรายการตีสิบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเนี่ยตัวนี้แต่โดนแล้วนะครับรายการตีสิบเก็บไว้เป็นที่ระลึกพี่น้องนะครับว่าเทื่อนึงก็เคยได้ออกรายการทีวีน้ำเพิ่นอยู่ นะครับ อ๋อล็อกนี่ก็หกหกดอกพี่น้อง บ่ค่อยได้อันนี้ปานใด อืม บ่ค่อยได้เมียนมัดปานใดมันก็เลยหกในจักหน่อย นะครับ ฝ้าก็บ่ได้ใส่ได้พี่น้องก็ธรรมดาแบบบ้านๆเฮาสมัยตะกี้แต่ว่าก็มาเสริมเอาเป็นกระทะเป็นหยังเอาเป็นอัน กระเบื้อง ไม่หยังเงี้ยวเงี้ยวหยังหมอนั่นฮะ ถ้าจำซีนยังวะ
จำจีนจำจีนมันมาเลยละป่านนี้
เห็นแต่บอกว่าเห็นแต่ดากรถไวๆไปว่ากัน
โอ้ยใช้เนี่ยเป็กวะ
เฮ้ยเนี่ยไปอยู่ไสเนาะมันเนาะ
เอาเขาจะกินมันละบอก
เราอยู่นอกหมด
ที่ได้รถ คือผมถอยไปผุนมึง
โอ้มันจะได้มาหกบาทเลย โอ้ยเมื่อคืนบ่ได้สังเกตเบิ่งเมื่อคืนข้าแต่คั่วไก่พุ่นน่ะกังเว้นมาพี่น้องมาเนี่ยมันท่วมหลังคาเลย
แล้วน่ะนี่มาก
แต่มีงูเหี่ยวเกี่ยวขอเถอะดิอันตรายเด้นี่
เดี๋ยวเสียนั่นดอก
โอ้แม่ผู้ซอยคือแน่นอนแต่บ่นี่ เอาจวดจวดถ้าซอยจูเด้อจังเมื่อเด้อ
ใช่แล้วบอก
เออเออเออถ้าซอยจูก่อน
อาคารไฟไฟมันนี่ที่ละอีเตะตายจะด่วนนะพี่
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็คือสิได้เอา ฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับยามมื้อเช้านะครับบรรยากาศผู้เฒ่ามาผูกแขนให้เฒ่าพ่ออยู่เฮือนนะครับไปผ่าตัดท้องใส่มาตั้งแต่อาจารย์ว่าอยู่สปป.ลาวพุ่นละผู้เฒ่าโนไปบอกอยู่นะครับว่า ผ่ากระเพาะ นะครับ ว่าในการ หมอนัดอีกเทื่อนึงกับวันที่ยี่สิบเก้าว่าสั่นก็จะได้ลงไปอุบลอีกนะครับอาจารย์ร้อยก็จะได้เมื่อก่อนล่ะครับก็สิฝากผู้อยู่ทั้งบ้านไปละจัดการ นะครับ แข็งแรงแล้วบ้านนี้ครับโดละอยู่อยู่โนนาโดละครับพี่น้องเฝ้าหน้าคือเก่าเบิ่งงัวเบิ่งหยังอยู่บนละนะครับคือเก่าบนละเอา โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะเอาพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าคือเดิมยามมื้อเช้านะครับพี่น้องครับ